กูเป็นคนโสดอยู่ในคอนเสิร์ตพวกกูมาระเบิดความเมามัน ไอ้นั่นก็โสดไอ้นี่ก็โสดพวกกูคนโสดเลยมารวมกันดีท่าเป็นมาก่อนไม่ค่อยคล่องตัวมีตัวแต่ประกบมาพัวพันคืนนี้กูพร้อมใส่เดี่ยวตัวตัวไม่มีเมียไม่มีผัวเดี๋ยวเจอกันเฮ้หลีกทางให้ผมหน่อยผมชนไม่ถอยละเพ่น้องวิ่งช้ารีบเข้าซ้ายพี่เบรกไม่ได้ละเน่อ่ะเก็บกดจะสดจัดถึงภาคปฏิบัติต้องใช้ธนบัตรถ้าไม่รับเงินสดก็ไม่เป็นไรสแกนได้ไหมละแน่ กูเป็นคนโสดอยู่ในคอนเสิร์ตพวกกูมาระเบิดความเมามัน ไอ้นั่นก็โสดไอ้นี่ก็โสดพวกกูคนโสดเลยมารวมกันดีท่าเป็นมาก่อนไม่ค่อยคล่องตัวมีตัวแต่ประกบมาพัวพันคืนนี้กูพร้อมใส่เดี่ยวตัวตัวไม่มีเมียไม่มีผัวเดี๋ยวเจอกันเฮ้หลีกทางให้ผมหน่อยผมชน